สวัสดีครับนักเรียนมาพบกับครูสุชาติพิบูลวรศักดิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อการใช้คำซ้ำคำซ้อนแล้วก็คำประสมนะครับซึ่งหัวข้อของวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของคำซ้อนนะครับเมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะครับนักเรียนก็จะต้องสามารถอธิบายแล้วก็วิเคราะห์หลักการสร้างคำในภาษาไทยได้นะครับเดี๋ยวเราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับครูก็จะมีกิจกรรมนะครับให้นักเรียนลองฝึก ปฏิบัติกันดูนะครับให้นักเรียนเนี่ยร่วมกันประกอบคำที่กำหนดให้เป็นคำที่มีความหมายนะครับซึ่งคำที่กำหนดให้นะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับ มีคำว่าดูนะครับคำว่าขัดคำว่าชั่วนะครับคำว่าแลคำว่าดีแล้วก็คำว่าคล่องนะครับนักเรียนลองช่วยครูประกอบคำเหล่านี้นะครับเป็นคำที่มีความหมายให้หน่อยนะครับอลองช่วยครูทำหน่อยครับ ได้ไหมเอ่ย อ่าหลายคนเนี่ยตอบมาอย่างเสียงดังฟังชัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนได้คำว่าอะไรกันบ้างนะครับนะมีคำว่าดูแลอ่านะครับมีคำว่าขัดข้องนะครับมีคำว่าชั่วดีนะครับซึ่งครูก็ถามต่อไปนะครับว่าแล้วคำเหล่านี้นะครับเป็นลักษณะของคำอะไรนักเรียนตอบได้ไหม ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าเก่งมากครับก็คือคำอะไรครับลูกคำซ้อนนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมเลยครับ ทีนี้ครูก็ถามนักเรียนต่อนะครับว่านักเรียนคิดว่าคำซ้อนเนี่ยคืออะไรนะครับแล้วก็มีลักษณะอย่างไรนักเรียนลองช่วยครูตอบหน่อยได้ไหมครับ ตอบได้ไหมเอ่ย อ่าเก่งมากๆเลยหลายคนตอบเสียงดังฟังชัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า นักเรียนคำซ้อนเนี่ยนะครับมันคืออะไรแล้วมันก็มีลักษณะอย่างไรนะครับคำซ้อนนะครับก็คือคำตั้งแต่สองคำขึ้นไปนะครับที่มีความสัมพันธ์กันนะครับ ด้านความหมายนะครับมาประกอบกันแล้วเกิด ทำให้เกิดเป็นคำเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนลักษณะของคำซ้อนนะครับคำซ้อนเนี่ยนะครับก็คือ มีลักษณะต่างๆกันนะฮะดังต่อไปนี้นะครับลักษณะแรกนะครับก็คือคำซ้อนที่เกิดจากคำที่มีความหมายเดียวกันนะครับเช่นคำว่าจิตกับคำว่าใจนะครับเอามาซ้อนกันเป็นคำว่าจิตใจนะครับคำว่าแก่คำว่าชรานะครับนำมาซ้อนกันก็เกิดเป็นคำว่าแก่ชรานะครับหรือนะครับลักษณะที่สองนะครับคำซ้อนที่เกิดจากคำที่มีความหมายเป็นไปในทำนองเดียวกันนะครับเช่นคำว่าเกี่ยวกับคำว่าข้องนะครับนำมาซ้อนกันก็กลายเป็นคำซ้อนลักษณะนี้นะครับหรือคำว่าขัดกับคำว่าขวางนะครับนำมาซ้อนกันก็กลายเป็นคำว่าขัดขวางนะครับในลักษณะคำซ้อนข้อสองนี้นะครับที่เป็นไปในทำนองเดียวกันนะครับส่วนข้อสามนะครับคำซ้อนที่เกิดจากคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะครับเช่นคำว่าผิดกับคำว่าชอบนะครับนะความหมายตรงข้ามกันใช่ไหมครับเอามาซ้อนกันก็กลายเป็นคำว่าผิดชอบนะครับหรือคำว่าดีคำว่าร้ายนะครับนำมาซ้อนกันก็กลายเป็นคำว่าดีร้ายนะครับลักษณะนี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้นะครับลักษณะคำซ้อนเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นแผนภาพความคิดนะครับได้ดังต่อไปนี้นะครับนะคำซ้อนเนี่ยนะครับก็มีลักษณะของคำในประการแรกก็คือคำซ้อนที่เกิดจากความหมายเดียวกันนะครับคำซ้อนที่เกิดจากความหมายตรงกันข้ามนะครับหรือว่าตรงข้ามกันนะครับแล้วก็คำซ้อนที่เกิดจากความหมายในทำนองเดียวกันนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนคิดว่าการประกอบคำขึ้นเป็นคำซ้อนเนี่ยนะครับจะทำให้ความหมายของคำเนี่ยเป็นอย่างไรนักเรียนช่วยกันตอบครูหน่อยนะครับ ได้ไหมครับนักเรียน ไม่ต้องรีบครับนักเรียนค่อยๆคิดครับตอบได้ไหมเอ่ยตอบผิดตอบถูกไม่เป็นไรนะครับลูกตอบมาครับ อ่ายอดเยี่ยมเลยครับหลายคนเนี่ยตอบอย่างเสียงดังฟังชัดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนตอบกันมาเนี่ยสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูเตรียมไว้ไหมนะครับ ความหมายที่เกิดจากการสร้างคำซ้อนนะครับนักเรียนมีอยู่ทั้งหมดสองความหมายนะครับก็คือความหมายคงที่นะครับกับความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนั่นเองนะครับ ความหมายคงที่นะครับนักเรียนเรามาดูกันก่อนว่าในส่วนความหมายคงที่เนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ อย่างเช่นนะครับคำว่าจิตใจ นะครับคำว่าใจเนี่ยมันก็หมายถึงสิ่งที่ทำหน้าที่รู้รู้สึกนะครับนึกแล้วก็คิดนะครับส่วนคำว่าจิตนะครับหมายถึงใจ นะครับหรือว่าสิ่งที่มีหน้าที่รู้คิดและนึกนะครับส่วนคำว่าแก่ชรานะครับก็เป็นความหมายคงที่เช่นเดียวกันนะครับโดยมาจากคำว่าแก่กับคำว่าชรานะครับคำว่าแก่เนี่ยก็คือมีอายุมากนะครับส่วนคำว่าชราเนี่ยก็หมายถึงแก่ด้วยอายุนะฮะซึ่งสองคำนี้มันก็มีความหมายที่เหมือนกันนะครับเวลาที่เอามาซ้อนกันเนี่ยความหมายมันก็ยังคงที่อยู่ในความหมายที่แปลว่ามีอายุมากลักษณะนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้ความหมายอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่เกิดจากการสร้างคำซ้อนก็คือความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับความหมายลักษณะนี้นะครับมีลักษณะต่างๆกันดังต่อไปนี้นะครับลักษณะแรกนะครับก็คือความหมายปรากฏตามความหมายของคำใดคำหนึ่งนะครับ อย่างเช่นในประโยคนี้นะครับที่ว่า ฉันรู้สึกว่าใจคอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะครับนักเรียนเห็นเห็นคำว่าใจคอใช่ไหมครับคำว่าใจคอเนี่ยนะครับมันก็เป็นคำซ้อนนะครับที่มีความหมายปรากฏนะตามความหมายของคำใดคำหนึ่งนะครับซึ่งคำว่าใจคอเนี่ยความหมายก็อยู่ที่คำว่าใจใช่ไหมครับหมายถึงจิตใจอัธยาศัยอารมณ์นะครับโดยความหมายจะปรากฏนะครับอยู่ที่คำหน้านั่นเองนะครับ ส่วนข้อสองนะครับความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมลักษณะที่สองนะครับก็คือความหมายมันจะชัดเจนมากขึ้นนะครับโดยคำหนึ่งจะเน้นความหมายของอีกคำหนึ่งนะครับ อย่างเช่นนะครับคำซ้อนว่าดื้อดึงนะครับก็หมายถึงดื้อไม่ยอมฟังเหตุผล นะครับหรือคำว่าพร้อมเพรียงนะครับก็หมายถึงครบถ้วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเองครับ ส่วนความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมความหมายลักษณะที่สามนะครับก็คือความหมายกว้างกว่าเดิมนะฮะความหมายกว้างกว่าเดิมนะครับเช่นคำซ้อนว่าถ้วยชามนะครับถ้วยชามเนี่ยก็จะมีความหมายหมายถึงถ้วยชามหรือภาชนะที่มีรูปทรงคล้ายกันนะครับ หรือคำซ้อนว่าฆ่าฟันนะครับฆ่าฟันเนี่ยก็จะมีความหมายที่หมายถึงทำให้ตายนะครับด้วยดาบหรืออาวุธที่มีคมอื่นๆนั่นเองนะครับนี่คือลักษณะคำซ้อนที่ความหมายกว้างกว่าเดิมนะครับ ต่อไปนะครับลักษณะคำซ้อนเอ่อลักษณะความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมลักษณะที่สี่นะครับก็คือความหมายแคบกว่าเดิมนะครับความหมายแคบกว่าเดิมเนี่ยนะครับอย่างเช่นในคำว่าในคำซ้อนว่าขัดถูนะครับขัดถูเนี่ยก็หมายถึงทำให้สุขใสนะครับซึ่งความหมายของขัดเนี่ยแคบลงนะครับเป็นทำให้สุขใสแค่นั้นนะครับส่วนอีกคำซ้อนหนึ่งนะครับเช่นคำว่าติดขัดนะครับติดขัดเนี่ยก็หมายถึงขัดข้องนะครับความหมายของคำว่าขัดเนี่ยนะครับก็แคบลงนะครับเป็นข้องหรือว่าติดนั่นเองนะครับ ความหมายที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับความหมายลักษณะที่ห้านะครับก็คือความหมายเชิงอุปมานะครับก็คือความหมายที่เปลี่ยนไปเกิดเป็นคำที่มีความหมายใหม่ในเชิงอุปมานะครับเช่นในคำว่าข้าวยากหมากแพงนะครับคำซ้อนนี้นะครับมีลักษณะที่เป็นคำซ้อนในเชิงอุปมานะครับ แปลว่าภาวะการขาดแคลนอาหารนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าเราสามารถที่จะนำความหมายที่เกิดจากการสร้างคำซ้อนนี่นะครับมาสร้างเป็นแผนภาพความคิดนะครับนักเรียนเราก็เราก็สามารถที่จะสร้างเป็นแผนภาพความคิดได้ดังต่อไปนี้นะครับนะ ความหมายที่เกิดจากการสร้างคำซ้อนนะครับความหมายที่หนึ่งนะครับก็คือปรากฏตามความหมายคำใดคำหนึ่งนะครับหรือมีความหมายคงเดิมนะครับหรือความหมายชัดเจนมากขึ้นนะครับหรือความหมายกว้างขึ้นนะครับหรือความหมายแคบลงนะครับ หรือความหมายเชิงอุปมานั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือลักษณะของความหมายที่เกิดจากการสร้างคำซ้อนทั้งหมดนะครับนั่นเองครับ กิจกรรมต่อมานะครับนักเรียนครูก็ใช้นักเรียนเนี่ยร่วมกันนะครับพิจารณาคำซ้อนที่ครูกำหนดให้นะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่าคำซ้อนใดนะครับสามารถสลับตำแหน่งของคำกันได้และคำใดบ้างที่ไม่สามารถสลับตำแหน่งของคำได้และเมื่อสลับกันแล้วเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไรนะครับนักเรียนดูคำที่ครูกำหนดให้ต่อไปนี้นะครับครูให้นักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับสองนาทีนะครับจับเวลาเลยครับ หลายคนเสร็จแล้วนะครับแสดงว่านักเรียนเนี่ยเข้าใจเรื่องคำซ้อนเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสิ่งที่เรียนตอบนะครับสอดคล้องกับแนวคำตอบที่ครูได้เตรียมไว้ไหมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย คำซ้อนที่สลับตำแหน่งไม่ได้นะครับนักเรียนมีคำว่าอะไรบ้างลูกไหนตอบดังๆสิ อ่ายอดเยี่ยมเลยครับก็คือคำว่าอะไรครับภาษีอากรนักเรียนสลับคำว่าอากรไปอยู่หน้าภาษีได้ไหมเราอ่านคำนี้ว่าอากรภาษีได้ไหมลูกไม่ได้นะครับหรือว่าคำว่าบ้านเมืองนะครับหรือว่าคำว่าโรยรานะครับ ส่วนคำซ้อน นะครับที่สลับตำแหน่งได้นะครับความหมายไม่เปลี่ยนนะครับมีคำว่าอะไรบ้างลูกพูดดังๆอ่ายอดเยี่ยมนะครับก็คือคำว่าอะไรครับฟ้าฝนใช่ไหมเราสลับเป็นฝนฟ้าได้นะครับถูกผิดนะครับเราก็สลับเป็นผิดถูกได้ความหมายไม่เปลี่ยนนะครับดีชั่วเราก็สลับเป็นชั่วดีได้นะครับเกี่ยวข้องเราก็สลับเป็นข้องเกี่ยวได้นะครับสร้างเสริมเราก็สลับเป็นเสริมสร้างได้ทั้งหมดนี้นะครับความหมายไม่เปลี่ยนเลยนะครับส่วนสลับได้แต่ความหมายเปลี่ยนมีคำว่าอะไรบ้างลูกที่เหลือคำว่าอะไรครับ ดังๆอ่ายอดเยี่ยมครับก็คือแน่นหนา นะครับนะกับคำว่ายาวเหยียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าสองคำนี้พอสลับตำแหน่งกันแล้วเนี่ยความหมายเปลี่ยนเป็นอย่างไรนะครับ คำว่าแน่นหนานะครับถ้าเป็นคำว่าแน่นหนาเนี่ยนะครับมาความหมายของมันก็คือคำความหมายนี้ก็คือมั่นคงนะครับแข็งแรงส่วนถ้าเป็นคำว่าหนาแน่นนะครับความหมายของมันก็คือคำว่าคับคั่งนะครับมันแปลว่าคับคั่งแปลว่าแออัด นะครับส่วนถ้าเป็นคำว่ายาวเหยียดนะครับความหมายของยาวเหยียดก็คือยาวมากนะครับเช่นชายหาดยาวเหยียดนะครับแต่ถ้าเป็นคำว่าเหยียดยาวนะครับความหมายก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นหมายความว่ายาวตรงออกไปเต็มขนาดนะครับเช่นนอนเหยียดยาวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับครูก็จะมีกิจกรรมให้นักเรียนลองทำดูนะครับโดยที่ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำซ้อนที่กำหนดนะครับไปเติมลงในประโยคให้ถูกต้องนะครับ ครูให้นักเรียนลองทำกิจกรรมนี้นะครับหนึ่งนาทีพอนะครับเอาจับเวลาเลยครับ เสร็จไหมลูก โอ้ง่ายจะตายครับนักเรียนเสร็จไหมครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับนักเรียนหลายคนเสร็จก่อนเวลาด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนตอบถูกกันไหมเนาะนะครับ ข้อแรกนะครับเขา อะไรครับลูกอ่าตอบโต้ใช่ไหมครับตอบโต้คู่อาฆาตของเขาอย่างรุนแรงนะครับเก่งมากๆเลยต่อไปนะครับ ประโยคที่สองนะครับเขาจุดๆอย่างไม่ติดขัดเขาอะไรลูก อ่าเก่งครับเขาโต้ตอบนะครับโต้ตอบต่อไปนะครับเขาจุดๆจะแพ้อยู่แล้วเขาอะไรลูกเขา อ่า ยอดเยี่ยมเลยครับจวนเจียนนะครับจวนเจียนประโยคต่อไปนะครับจุดๆพระสุริยนต์จะเยี่ยมยอดยุคนธร อะไรครับลูกเติมอะไรครับ เก่งมากๆเลยนะครับก็คือคำว่าจวบจวนนะครับต่อไปประโยคต่อมานะครับเรื่องเล็กๆจุดๆเป็นใหญ่อย่างคาดไม่ถึง เติมคำว่าอะไรครับ อ่ายอดเยี่ยมเลยครับเติมคำว่าลุกลามนะครับกลุ่มชนจุดๆขึ้นต่อต้านผู้เผด็จการเติมคำว่าอะไรครับ เก่งมากๆเลยนะครับก็คือคำว่าลุกฮือนั่นเองนะครับยอดเยี่ยมเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยลองร่วมกันนะครับสรุปหลักการใช้คำซ้อนนะครับครูนักเรียนทำกิจกรรมนี้นะครับสองนาทีนะครับเอาจับเวลาเลยครับ เสร็จไหมลูก อ่าหลายคนเสร็จแล้วนะครับหลายคนเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่านักเรียนเนี่ยสรุปได้สอดคล้องนะฮะกับที่ครูสรุปไว้แล้วหรือเปล่านะครับ หลักการใช้คำซ้อนนะครับนักเรียนตำแหน่งของคำซ้อนบางคำเนี่ยสลับไม่ได้นะครับเพราะว่าอาจจะไม่สื่อความหมายนะครับ คำซ้อนบางคำสลับตำแหน่งคำแล้วความหมายเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะนั้นเราจึงควรพิจารณาว่าจะใช้ในความหมายใดแล้วก็ใช้ถูกต้องนะครับ ส่วน อีกลักษณะหนึ่งนะครับก็คือ คำซ้อนที่ใช้คำใดคำหนึ่งเหมือนกันอีกคำหนึ่งต่างออกไปจะมีความหมายต่างกัน เพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังการใช้ให้ตรงกับความหมายด้วยนะครับนี่คือหลักการใช้คำซ้อนนะครับพอสังเขปนะครับเก่งมากๆเลยนะครับคนที่สรุปได้แบบที่ครูสรุปแบบนี้นะครับยอดเยี่ยมเลยครับ กิจกรรมต่อมานะครับครูก็จะให้นักเรียนลองทำข้อสอบโอเน็ตข้อนี้ดูนะครับข้อใดเป็นคำซ้อนทุกคำ นักเรียนลองช่วยครูทำนะครับครูให้นักเรียนทำข้อสอบข้อนี้นะครับหนึ่งนาทีพอครับจับเวลาเลยครับ เสร็จไหมครับนักเรียน ใครตอบได้นี่แสดงว่ายอดเยี่ยมเลยครับนักเรียนต้องสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้ทุกคนเลยแน่นอนนะครับตอบได้ไหมเอ่ย อ่าไหนลองตอบครูสิครับว่าข้อใดเป็นคำซ้อนทุกคำตอบข้ออะไรครับลูก อ่าเก่งมากๆเลยข้อสามนั่นเองนะครับก็คือคำว่าแน่นหนาใช่ไหมครับกีดกันแล้วก็คำว่ากีดขวางนะครับที่เป็นคำซ้อนทุกคำนะครับส่วนข้ออื่นเนี่ยเป็นคำประสมทุกคำเลยนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรียนหาคำตอบข้อนี้ได้ถูกต้องนักเรียนเก่งมากๆเลยนะครับ เมื่อนักเรียนได้ศึกษาหัวข้อนะครับ การใช้คำซ้อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้นะครับไปปรับใช้ในการเรียนในวิชาภาษาไทยของนักเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วหวังว่านักเรียนจะมาพบกับครูใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบาย